สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 146 ครับใน EP นี้ครับมีคนถามผมมาว่าเคยได้ยินมาว่าทองเนี่ยมันเปิด 24 ชั่วโมงนะครับที่เขาเทรดจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะเปิด 24 ชั่วโมงทีนี้ปรากฏว่าเขาไปเปิดกราฟดูนะครับในช่วงวันธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดเปิด time frame day ก็ดูไม่มีอะไรแต่พอเปิด time frame 1 ชั่วโมงก็บอกเฮ้ยมันมี gap ด้วยในจานเปาซึ่งปกติเนี่ยถ้าตลาดนะครับมันไม่ปิดมันมี gap ได้ยังไงเพราะว่าปกติ gap มันจะเกิดจากตลาดเปิดแล้วก็ปิดมันก็จะมีช่วงช่องว่างของราคาขึ้นมาเขาเลยถามว่าตกลงแล้วทำไม gap ในทองถึงมีนะครับแล้วบางโบกก็ไม่มีคือในกราฟของทองเนี่ยแต่ละโบกก็ไม่เหมือนกันด้วยบางโบกมี gap บางโบกไม่มีอะไรเงี้ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับก็มาคุยเรื่องนี้กันนะครับคืออธิบายอย่างนี้ก่อนอันดับแรก สิ่งที่ต้องเข้าใจอย่างแรกเลยก็คือกราฟทองเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครเปิดจากในตัว Trading View นะครับเวลาเปิดที่กราฟทองจะเห็นว่ากราฟทองมันมีให้เลือกหลายโบกมากเลย นะครับซึ่งบางคนบอกทำไมมันไม่เป็นกราฟเดียวกันเปล่าคือจะบอกว่ากราฟทองของแต่ละโบกอะครับมันถึงแม้ว่าราคามันจะใกล้เคียงกันแต่มันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยในระดับทศนิยมนะครับเหตุผลก็เพราะว่าราคาเนี่ย ใน <coughs> แต่ละโบกอะครับมันมีการซื้อขาย bid offer มันไม่เท่ากัน นะครับคือเวลาสมมติถ้าเรานึกภาพออกนึกถึงหุ้นไทยครับเวลามีคนขายใส่ฝั่ง bid ราคาก็ขึ้น bid ราคาคนขายใส่ offer ก็ขึ้น offer ทีนี้ในหุ้นไทยเนี่ยมันมีเรื่องของช่วงราคากำกับอยู่ใช่ไหมแต่ในตัวพวกทองนะครับหรือว่าพวกคริปโตพวกอะไรพวกนี้ระดับทศนิยมพวกนี้มันมีละเอียดกว่าหุ้นไทยไงนะครับแล้วก็ในแต่ละโบรกที่มีการซื้อขายกันเนี่ยนะครับบางทีการซื้อขายของโบรกเนี่ยราคาแต่ละโบรกมันไม่เท่ากันเนี่ยมันต่างอยู่นิดนึงดังนั้นมันทำให้กราฟแต่ละโบรกอะไม่เท่ากันทีบางคนบอกอ้าวแล้วนี่เราเทรดทำยังไงดีก็หนึ่งเลยคือถ้าคุณมองภาพใหญ่นะครับความไม่เท่ากันมันก็มีต่างอยู่นิดเดียวไม่มีนัยสำคัญอะไรนะครับแล้วก็ถ้าถามผมก็คือเทรดกราฟเทรดโบรกไหนก็ไม่ใช้กราฟของโบรกนั้นหรือใช้กราฟของนะครับ โบรกที่เขาเรียกว่าบางโบรกมันไม่มี กราฟของตัวเองแต่ว่าเขาไปอิงกับของกราฟโบรกไหนก็หยิบอันนั้นมาใช้แค่นั้นเองนะครับทีนี้ประเด็นก็คือแล้วเวลาเราพูดถึงกราฟทองซึ่งมันเปิด 24 ชั่วโมงในความคิดเราทำไมมันถึงมี gap ได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยนี่กราฟของออนดักนะครับถ้าเกิดมองดูดีจะเห็นว่านี่ time frame 1 ชั่วโมงนะเนี่ยอย่างเนี้ยตอนนี้ก็มี gap นะครับแล้วก็ถ้ามองย้อนกลับไปตรงนี้ก็มี gap เนี่ย1 gap 2 gap อันนี้ก็มี gap นะครับถึงแม้มันจะไม่ได้เกิดบ่อยเนี่ยอันนี้ก็มี gap เหมือนกันนะครับถึงแม้จะไม่ได้เกิดบ่อยแต่ก็มีนะครับอันนี้ก็มี gap ทีนี้ gap ในทองเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใหญ่มันจะเป็น gap เล็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันด้วยนะครับแต่ถามว่าทำไมมันถึงมี gap ก็ต้องอธิบายย้อนมานิดหนึ่งนะครับก็คือ เพื่ออธิบายเข้าใจอันนี้ก็ขอขอบคุณกราฟจากทาง UHAS ด้วยนะครับก็คือ ในตารางเนี่ยจะอธิบายอย่างนี้ หลายคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวตลาด Forex พวกทองคริปโตค่าเงินเขาเทรดกัน24ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนกันหรอกจริงๆตลาดค่าเงินนะครับเวลาเขาเปิดมันเปิดเป็นเวลาอะไรอย่างของอเมริกาเนี่ยนะมันเปิดถ้าที่เป็นเวลาไทยก็คือนะครับเนี่ยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีสามนะครับหรือตลาดลอนดอนนะครับบ่ายสามถึงห้าทุ่มอันนี้เวลาไทยนะครับออสเตรเลียญี่ปุ่นเปิด6 โมงเช้าถึงบ่ายสองอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงเวลามันมีขยับด้วยนะ ถ้าเกิดใครเคยรู้เรื่องของการชิปเรื่องเวลานะครับทีนี้ประเด็นก็คือ เวลาตลาดเปิดมันไม่ได้เปิด24ชั่วโมงทั่วโลกแต่ว่าถ้าเกิดเรามองดูดีๆก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยสมมติว่าอเมริกาปิดแป๊บนึงเดี๋ยวญี่ปุ่นเปิดหรือออสเตรเลียเปิดมันก็จะเรียงไปเรื่อยๆเลยทำให้ดูเหมือนตลาดมันเปิด24ชั่วโมงนะครับแต่ความเป็นจริงถ้าเกิดเราสังเกตดีๆในตลาดนี้มันจะมีอยู่ตอนนึงครับที่ว่างอยู่ก็คือช่วงตีสี่ เหมือนแต่ช่วงตีสี่มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ ไม่มีตลาดนะครับสำคัญสำคัญบนโลกที่มันเปิดพร้อมๆกัน มันก็เลยเหมือนกับเป็นช่วงนั้นนะโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ก็จะทำการ roll over พวกคำสั่งต่างๆซื้อขายมันจะเหมือนกับคล้ายๆถ้าเกิดอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนเคลียร์คำสั่งที่เกิดการซื้อขายทั้งวันแบบเคลียร์ให้จบ นะครับก่อนที่มันจะไปเริ่มนะครับต่อของวันรุ่งขึ้นต่อไปดังนั้นนะครับถ้าเกิดเราเปิดดูในตาราง เวลาไทยนะก็คือจะเห็นว่าแท่งเทียนที่หายไปมันจะเป็นแท่งตีสี่ครับเนี่ยที่เป็น gap เนี่ยอย่างเนี้ยถ้าผมเมาส์วางคือตีสามแท่งตีสามมีและโผล่มาอีกทีคือแท่งตีห้าเลยตีสี่ไม่มีนะครับก็คือช่วงที่ตลาดอื่นมันปิดนะครับมันปิดกันเหมือนไม่มีตลาดไหนเปิดมันก็เลยจะนะครับเกิดช่องว่างขึ้นทีนี้โดยปกติตอนที่ตลาดมันไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นชั่วโมงหนึ่งแล้วมันมาเปิดทีหนึ่งนะครับไอ้ตอนนั้นนะครับโดยปกติส่วนใหญ่ ถ้ามันไม่ได้มีข่าวสำคัญสำคัญอะไรหรือมันไม่มีเทรนอะไรที่มันชัดจัดๆมันก็จะเป็นราคาที่มันค่อนข้างต่อกันนะหรือต่างกันไม่เยอะมันก็เลยไม่ค่อยมี gap แต่ถ้าเกิดแบบสมมติมันมีเทรนด์จัดๆอย่างเช่นย่อมาแรงๆจัดๆนะครับก็อาจจะมี gap เปิดลงมานะครับหรือตอนถึงแนวสำคัญนะครับอาจจะมีการ rebound อะไรนี้ก็คือมันมี gap ได้นิดหน่อยแต่ว่า gap จะไม่ได้ใหญ่เวอร์ นะครับจะเป็น gap เล็กๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดน้องกันไป timeframe 1ชั่วโมงคือ gap จะมีน้อยนะครับแล้วก็เป็น gap ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะดังนั้น gap ในทองเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะถ้าเกิดใครสงสัยก็นะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดไปเปิดดูบางโบรกนะครับอย่างเช่น forex.com อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่มี gap อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละโบรกเนี่ยนะครับเขามีหลักการนะครับในการคำนวณเรื่องเวลาพวกนี้ยังไงแต่โดยส่วนใหญ่นะครับ timeframe 1ชั่วโมงมักจะมี gap นะครับด้วยเหตุผลเรื่องของการเปิดปิดของตลาดนี่นะครับก็หวังว่าจะเคลียร์ปัญหานี้สำหรับคนที่สงสัยอยู่นะครับส่วนใครที่มีปัญหาอยากผมมาเกาเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับพิมพ์บอกไว้ผมจะมาเคลียร์ให้ถ้าเรื่องนั้นผมเข้าใจนะครับก็คุยกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ